สวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านครับในคลิปดีอน้ครับจะเป็นการแนะนําเกี่ยวกับการเล่นในเกม Tower of Fantasy สําหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็สําหรับผู้เล่นเก่าครับที่กําลังคิดจะกลับมาเล่นซึ่งในคลิปดีอน้ครับผมจะแนะนําไปตั้งแต่เลเวล0ไปจนถึงเลเวลร้อยครับว่าเราควรทําอะไรยังไงบ้างมาที่ข้อมูลที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นของ PC แล้วก็มือถือนะครับในการเลือกซฟเวอร์ครับก็จะมีอยู่2โซนก็คือโซนเอเชียแปซิฟิกถ้าเป็นโซนนี้ก็จะมีคนไทยเล่นอยู่แต่ว่า าเพื่อนๆนะครับเก่งภาษาญี่ปุ่นด้วยก็จะเลือกโซนนี้ก็ได้แต่ผมจะแนะนําเป็นโซนเซาท์อีเดเชียครับก็อย่างในคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะสร้างตัวละครอ,อยู่ที่ฝั่งเซาท์อีเดเชียให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้เลิวตรงนี้ครับรวมหมดแล้วนะ,ะผมจะเลือกเป็นสกาเลต์ละกันก็มาที่สิ่งที่ไม่ควรทำก็กันในเกมนี้นะครับก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ครับในการเล่นให้เพื่อนๆครับสังเกตที่มุมขวามันจะมีคําว่าเลเวลห่วงมิติอยู่ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเล่นใหม่ๆครับอันนี้จะเพิ่งอัพนะ แล้วก็มาในส่วนของทรัพยากรลูกแก้วแดงส่วนนี้อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเก็บไว้สาหรับเปิดตัวละครหน้าตู้นะครับแล้วก็คิดตั้นดาคิดตั้นดาลูกแก้วแดงแล้วก็มีทิกสีแดงเวลาจะใช้นะครับเราเราต้องคํานวณให้ดีๆนะซึ่งผมแนะนําให้เพื่อนๆครับเก็บไปแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนหลังจากที่เราครับเก็บได้1 2อลูกแล้วอันเนี้ย เราค่อยเปิดตัวละครหน้าตู้ก็ในส่วนของกุญแจด้วยนะครับซึ่งเวลาที่เพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีกุญแจอยู่ซึ่งอันนี้ให้เพื่อนๆเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายช่วงท้ายคลิปครับว่าคนจะใช้ตอนไหนก็คือกุญแจแล้วก็กิตตั้านดำลูกแก้วแดงครับแล้วก็มีติกสีแดงก็ตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับเก็บไว้ก่อนแล้วก็ห้ามอัพเลเวลโลกก็คือเลเวลห้องมิติตรงนี้ ผมมาเสริมในส่วนของการเติมเงินเลยนะเดี๋ยวในส่วนการเล่นครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปทีเดียวเลยจริงๆเราก็จะมีแพ็คที่คุ้มที่สุดครับก็จะมีแค่แพ็คนี้แหละครับร้อยสี่สิบเก้าบาทซึ่งเป็นพาร์รายเดือนแล้วก็จะมีทะเบงมือใหม่ครับยี่สิบเก้าบาทซึ่งตรงเนี้ยครับก็จะคุ้มสุดแล้วตัวในบัตรพาร์ตรายเดือนอันนี้เวลาเพื่อนๆเติมตรงเนี้ยครับต้องดูให้ดีนะอย่างอันเนี้ยเหลือแค่สองวันครับซึ่งในการเคลียร์ตรงเนี้ยเราต้องมาเคลียร์ที่ตรงที่ดาบไกว้ครับตรงเนี้ยซึ่งเราเคลียร์ไม่ทัันนนนนแ่ออกกกจจาเพืๆะได้้ถี หมดว่าในกรณีตอนนั้นมีรถหรือว่าชุดกาชาที่เพื่อนๆชอบครับก็สามารถซื้อได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าในส่วนของลูกแก้วแดงครับพวกของรางวาัลนะเราเราจะไปกดรับไม่ได้ในส่วนของแพ็คพชนไพในนี้ในแพ็คนี้ก็จะเป็นแพ็ค1้อยสีบาทซึ่งในตัวละครในนี้ครับถ้าเพื่อนๆอ,อยากจะเติมคนเปิดตอนไหนก็ผมแนะนําว่าให้เพื่อนๆครับเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ขาดตัวละครไหน แล้วเราค่อยมาเปิดนับเอาตัวละครที่เราไม่มีแลีวพอเราเล่นไปเรื่อยๆครับเราจะได้ลูกลูกแก้วสีส้มที่เป็นลูกแก้วฟรีมาค่อนข้างเยอะเราเล่นไปสำรวจไปจนแผนที่เราใกล้ๆหมดก่อนครับแล้วก็เราค่อยมาเปิดแต่ว่าเอาจริงในส่วนของตรงนี้จะเป็นในส่วนของทีมลองนะครับก็คือเรื่องดาเมจเรื่องอะไรเนี้ย น,นี่คือไม่ไหวแล้วเนาะเพราะว่าเป็นอาวุธเจนเก่าส่วนอาวุธแนะนําในนี้ที่ว่าใช้งานได้จริงๆครับถ้าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่ที่จะได้ใช้งานเลยก็จะมีไลล่าไลล่ายังใช้ได้อยู่นะครับในกรณีที่เราเล่นเป็นทีมซับแล้วก็ในกรณีที่เราเล่นเป็นทีมแทงก็จะมีน้องมี่ก็คือจะเป็นอาวุธชิ้นนี้ครับที่ใช้ได้แล้วก็ในแพ็ก1 4 9บาทที่น่าจะแรงที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นของเจฟเฟรครับก็คืออาวุธชิ้นนี้แล้วก็จะเป็นพิซิกอันนี้พิซซิกเก่งนะ พีซีก็ก็ได้ใช้ในบางช่วงอยู่ครับเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับเพราะว่าเรามีโอกาสได้ของพวกนี้ค่อนข้างเยอะก็คือในแพ็กนี้ครับขาดอันไหนเดี๋วเราค่อยมาเปิดนะก็ในเกมนี้ครับมันจะมีการเติมเงินอยู่ในกรณีที่เพื่อนๆเ,นเ,นเนติมครั้งแรกครับมันก็จะได้คูณ2ออะไรตรงนี้มาด้วยก็ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่าอันไหนคุ้มสุดใช่ไหมอย่างในกรณีแพ็กนี้ครับอันเนี้ยให้เราดูที่คิดตันสีฟ้าครับคิดตันสีฟ้าอันนี้อันไหนคุ้มสุดให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับในกรณีที่เราเปิดครับถ้าอย่างนี้ครับลูกแก้วแดงเหลือแค อันเนี้ยถือว่าโอเคแล้วก็ 60, 60, คือให้ต่ำฝ่า60นะครับให้ต่ำฝ่า60คลคิดด้าน,นฟ้าก็คือแทเน,นียมครับตรงเนี้ยก็คือถ้าต่ำฝานั้นก็ถือว่าโอเคแล้วซึ่งในงส่วนของการเติมตรงนี้เพื่อนก็ต้องดูด้วยนะอันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธหน้าตู้ในในวันที่ผมทำคลิปนะครับอันเนี้ยก็จะค่อนข้างถูกแต่อย่างที่บอกครับถ้าว่าเริ่มเล่นก็เพื่อนๆอย่าเพิ่งโถมเติมนะลองเล่นไปก่อนเรื่อยๆก่อนแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนเกมก็เดี๋ยวค่อยเติมกันทีหลังอันนนนีี้้้อััแแลวต่ครบ ซึ่งในการทำคลิปนะครับผมจะเน้นไปที่การเล่นในส่วนของแบบสายประหยัดหรือว่าสายฟรีนะครับแลว้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมอยากจะสนับสนุนเกมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยๆไปเพื่อนๆค่อยไปเล่นเองเนาะ ส่วนอาวุธชิ้นอื่นๆใช่ไหมครับที่น่าสนใจที่เพื่อนๆจะไปสํารวจอ่ะวันที่ผมทําคลิปครับก็จะมีอาวุธชิ้นนี้มาแล้วก็คืออันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครฟรีนะครับในกรณีที่เพื่อนๆครับเปิดเจอน้องเบวี่อันนี้ก็ถือว่าอันนี้ถกแล้วนะในแพทปัจจุบันครับน้องเบวี่ก็น่าจะเก่งสุดแล้วนะครับในตู้ฟรีแต่ว่าน้องไม่ใช่ตัวละครสายโจมตีนะครับเป็นตัวละครสายซัมพอร์ตแต่ว่าความสามารถน้องครบเครื่องนะครับแล้วก็น้องเป็นตัวละครเดียวครับในตู้ฟรีตอนนี้ที่สามารถล้างได้นะเดี๋ยวเวลาเพื่อนๆเล่นไปเเรกกกานมม มันจะมีเกรสเปซอยู่หรือว่ามิติสีเทาครับในส่วนของมิติสีเทาเนี่ยถ้าในกรณีที่เกตตรงนี้เต็มอะครับก็คือตัวละครสมมุติว่าเพื่อนเราตีอยู่อ่ะ ก็คือเพื่อนเราจะลงไปนอนเลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครที่สามารถล้างได้ครับจะสําคัญมากในช่วงท้ายเกมก็อันนี้เพื่อนๆดูไว้เป็นข้อมูลเนาะน้องเบบี้เนี่ยแหละครับถ้าเพื่อนๆฟุกได้มาก็ถือว่าค่อนข้างเก่งแล้วแล้วก็ในทีมน้าแข็งวันที่ผมทําคลิปลิงหารก็จะเก่งสุดแล้วได้ทั้งการสําสรวจแล้วก็ลังโจมตีค่อนข้างแรงครับปัจจุบันนี่ผมยังใช้อยู่เลยนะตัวละครลิงหารนะตัวละครพวกเนี้ยครับก็คือเราทําเป็นทีมรองนะ ก็ในส่วนของอาวุธฟรีเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะทําเป็นคลิปแก้งนะครับว่าชิ้นไหนใช้อะไรยังไงแต่ว่าตัวละครที่เพื่อน,อนๆต้องเลือกครับมาเป็นทีมหลักในสาย DPS ก็คือตัวละครตู้แดงตัวละครนี้เลยนะครับเลกิสิตแต่ว่าให้เพื่อนเ <ๆ S 2> นะครับเวลาที่จะเปิดลูกแก้วแดงตรงนี้ก็คือต้องเก็บให้ได้120ลูกแดงก่อนนะครับถึงจะเปิดแล้วก็เนี่ยถ้าเรามาดูทางด้านล่างนะครับก็คือตอนนี้เหลือแค่8วัน18ชั่วโมงซึ่งถ้าเราเริ่มเล่นตอนเนี้ย เอาตรงๆก็ไม่ทันแล้วเนาะถ้าจะจบก็น่าจะจบได้ประมาณดาวศูนย์ดาวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าในกรณีที่เราไม่เติมเลยนะครับอันนี้จะเป็นทูไฟนะเราก็จะมีตัวละครลีลันตัวละครตัว,รตวแรกในทีมท p เพที่เพื่อนๆนะครับควรเลือกเลยก็ยังไงก็ต้องเป็นตัวละครหน้าตู้นะครับเพราะว่าอธิบายอย่างงี้ครับสมมติว่าในกรณีที่เล่นในแพทนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าเพื่อนๆเ,เล่นในแพทเนี้ยอันเนี้ยตอนนี้มันถึงที่ไคลโลแล้วตัวละครจากไคลโลครับสามารถ เข้าตัวละครเครือข่ายอนาเคตเ้าวีล่าแอดเพลียแต่ถ้าเพื่อนๆเ,เอาตัวละครจากแอดเพลียหรือวีล่าครับมันตีตัวละครเมืองไทโรอันนี้ก็จะไม่เข้านะอันนี้เรายังไม่ได้รวมไปถึงในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆกับคนอื่นนะครับเรื่องดาเมจครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องจัดเป็นตัวละครหน้าตู้มาการันตีของเกมเนี้ยครับจะอยู่ที่120ก็คือใช้เศษตรงนี้ครับก็คือจะใช้เศษตรงนี้ในการแลกอันนี้ก็คือการันตีเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับจะเปิดตัวละคร ก็คือต้องสะสมลูกแก้วแดงนะครับให้ได้ร2อก่อนเลดกาชาในเกมนี้ครับก็จะใช้สูตร2ต่อ1นะครับอันที่80ตรงนี้อันนี้มัน5 0 5 0นะครับในกรณีนี้อาจจะออกตัวละครหน้าตู้ก็ได้หรือว่าออกตัวละครที่ไม่ใช่หน้าตู้ก็ได้ครับออกตัวละครลูกแก้วส้มก็เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ตั้งแต่น 1- นึ่งถึงแปครับถ้าออกกลางทางจะตรงหน้าตู้หรือไม่ตรงหน้าตู้เนี่ยถือว่าดีหมดนะ แต่ว่าโอกาสน้อยครับที่จะออกกลางทางในส่วนของการันตีในสูตร2ต่อหครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เพื่อนๆครับเปิด1นึถึงแปซึ่งในกรณีนี้นะับรวมกลางทางด้วยนะในกรณีที่เพื่อนๆครับเปิดออกมาได้ลูกแก้วแดงครับก็คือตัวครหน้าตู้2ตัวตัวที่3ครับอันนี้ดุดเศ์ร้อเปรซซึ่งผลตรงนี้ครับก็จะส่งผลไปถึงตู้หน้าด้วยนะการันตีตรงนี้ แล้วก็ในกรณีที่เพื่อนๆครับเปิด1-80 e แล้วก็หล <te ุดเล็บแล้ว2ครั้งในกรณีนี้ตรง80ตรงนี้จะการันตีแล้วครับว่าได้ตัวละครหน้าตู้แน่ๆร้อแล้วก็ในกรณีสุดท้ายที่เพื่อนๆเปิดมาออกตัวละครหน้าตู้แล้วก็ออกตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครหน้าตู้ในกรณีนี้ครับในส่วนตรงนี้การันตีตรงนี้ก็จะกลายเป็นหน้าครับก็คือต้องลุ้นว่าจะออกตัวละครหน้าตู้หรือเปล่าก็ในส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆนะครับยังไงก็ต้องเปิดเนาะ ทรัพยากรในเกมนี้ครับในกรณีที่เราเล่นเมื่อก่อนอะสมัยที่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆเลยจะมีแผนที่แค่แอตเพลียเรากดไปดูก็ได้นะครับมันจะมีของรางวัลอยู่ก็คือทรัพยากรในยุคนะั้นะครับยุคเริ่มต้นอะมันจะมีแค่แผนที่เดียวแต่ในปัจจุบันครับวันนี้ผมทำคลิปอะจะเห็นว่าตอนนี้ครับมันมีแผนที่ค่อนข้างเยอะแล้วใน1แผนที่สมมติว่าแอตเพลียเองก็จะมีเกาะประดิษฐ์ใช่ไหมครับส่วนแผนที่อื่นๆครับก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกอย่างมิลเลีย พวกนรกอินน์ก็ในส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นทรัพยากรถ้าเพื่อนๆมาเริ่มเล่นในแผ่เน,นี้ครับทรัพยากรมันเยอะมากอยู่ที่ว่าเราจะสำรวจขยันสำรวจหรือเปล่าแต่ว่าในแผทปัจจุบันมันมีระบบโลงมิงมาแล้วนะครับต่อให้ไม่ขยันสำรวจอะยังไงเราก็ได้ทรัพยากรในส่วนนั้นมาอยู่ดีจะสังเกตว่าถ้าเพื่อนๆเล่นใหม่ในตอนนี้ครับมันจะได้เปรียบมากเลยในเรื่องทรัพยากรในกรณีที่เพื่อนๆข้ามตู้นี้ใช่ไหมครับตู้หน้าก็จะเป็นตู้น้ําแข็งซึ่งในเกมนยครับก็จะเรียงเป็นตัวละครไฟฟ้าตู้ธาตุไฟซึ่งเป็นธาตุนี้าตไฟ ก็จะเป็นตู้ธาตุน้ําแข็งตู้ธาตุกายภาพแล้วก็ตู้ธาตุเหนือมนุษย์ครับตู้ธาตุเหนือมนุษย์หรือว่าที่เราเรียกกันง่ายว่าตัวละครธาตุลมซึ่งตรงเนี้ยบางทีก็มาไม่ค่อยตรงช่วงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามาช่วงไหนเหมือนกันเพราะตัวละครธาตุลมครับจะเป็นตัวละครพิเศษนะส่วนตัวละครธาตุปกติครับจะมีจุดหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือในท้ายที่สุดแล้วตัวละครทุกตัวเพื่อนๆจะมีโอกาสเล่นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไฟน้ําแข็งหรือว่ากายภาพครับก็ สุดท้ายแล้วก็จะเข้าที่ตู้นี้หมดนะครับก็คือจะเข้าที่ตู้ฟรีอย่างเรามาดูตอนนี้ก็ได้ครับตอนนี้น้องเบบี้เข้าแล้วเราก็เห็นว่าแผ่นหน้าเดี๋ยวพวกตัวละครเก่งๆก็จะค่อยๆทยอยเรียงเข้ามาแล้วนะครับแต่จะมีตัวละครแค่ทาดเดียวที่จะไม่เข้าในตู้ฟรีก็คือทตุลงหรือว่าท่าหนังมนุษย์คือว่าเราต้องรู้ด้วยเพราะว่าจะไม่มีผลนะครับกับการเติมเงินเวลาที่เพื่อน,เอนๆเล่นไปเรื่อยๆครับ <ๆ S 2> เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้เปิดให้เนาะตรงนี้เพื่อนๆพยายามมาทําให้ครบนะทีนี้ตัวละครไหนที่เพื่อนๆพยายามจะเอ ตัวละครหลินนะครับเอามาติดไว้ ID ดีไว้นะครับตัวละครหลินนะถึงตอนนี้ที่เราเปิดอาวุธของน้องไปอะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ตอนเอนเกมที่เพื่อนๆเปิดตายของธาตุลมถ้าเพื่อนๆไม่เปิดสามลมอะยังไงก็มีหลินอีกหนึ่งตัวละครเนาะอันเนี้ยเอาตัวละครน้องมาเก็บไว้ก่อนนะครับพยายามเล่นให้ให้ถึงตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจนะว่าสามารถรับได้ไหมแต่คิดว่ารับได้นะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าแจกหลินตรงนี้ครับให้ให้ให้เราเพื่อนๆลองเล่นดูก่อนแต่ว่าคิดว่าในในโซนเนี้ยครับน่าจะแจกหมดนะ อันนี้สาคัญนะตัวละครหลินแล้วก็มันจะได้เพชรแล้วก็ได้อาวุธด้วยอาวุธพิเศษครับ <c oughs> เดี๋ยวเราได้ใช้นะแล้วก็มีอาวุธของน้องเหมียวด้วยแต่ว่าอาวุธที่เราต้องการมากๆเลยก็คืออาวุธของหลินนะอันนี้ก็ในส่วนนี้ขอเพื่อนๆมาเล่นด้วยส่วนจะเติมตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับลองเล่นเนี้ยแล้วก็เคลียร์ถ้าเคลียร์จนครบสามอันแล้วแล้วก็เราค่อยตัดสินใจว่าจะเติมไหมอันนี้แล้วแต่เลยจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ ขออธิบายเกี่ยวกับระบบกิ้วก่อนถ้าอย่างนี้ครับเพื่อนๆยังหากิ้วคนไทยไม่ได้เราก็เข้าไปอยู่กิ้วคนอื่นได้ก่อนนะครับส่วนการเล่นในกิ้วมันไม่ยากหรอกของที่เราบริจาคครับมันก็จะมีของที่เราสามารถวิ่งสำรวจได้อยู่แล้วเนาะในกรณีที่เรายังหากิ้วไม่ได้เราก็ไปอยู่ก่อนแล้วก็ที่ให้ทำครับต่อสัปดาห์มันก็มีแค่นี้เองใช้พลังงานชีวิตเล่นครัวมีอาแล้วก็เล่นมายาดึกดํบบันนะครับก็ค,คือตายหอนหนึ่งครั้ง ถ้าเพื่อนๆเปิดระบบคิวมาก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเลยส่วนของแต้มครับเพื่อนๆให้เก็บไว้ใสเ้อรนี้เลยนะคิดต้านอมเนียมกําลังสูงเพราะอนี้ครับเดี๋ยวตอนหลังเราใช้เยอะมากเราจะมาใช้ในการอัพเครื่องยับยั้งครับตรงเนี้ยใช้เยอะนะแค่นี้ไม่พอหรอกครับเดี๋ยวตอนหลังเราจะใช้เยอะมากในส่วนแต้มตรงนี้ครับทีนี้หลังจากที่เราสมัคร ID เกมมาแล้วครับก็ในส่วนนี้ให้เพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ พอเราสมัครไอ้ดีแกมมากช่วงแรกที่เราเล่นครับช่วงแรกเราจะไม่ได้ทาอย่างอื่นหรอกเราก็จะได้เล่นในส่วนของเนื้อเรื่องก่อนแล้วก็แต่ละแพทก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างรอบที่แล้วอ่ะผมโดนสกิปเลเวลไปเลยไปที่เลเวล60ก็คือสมัครมาสามารถสกิปเลเวลไปตรงนั้นได้เลยแต่ในวันที่ผมสมัครเล่นวันนี้ครับอันนี้สกิปไม่ได้วิธีเล่นก็คล้ายกันครับแต่ว่าจะงงเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับถ้าเราสกิปเราจะไปโผล่ที่เมืองไคลโรลเลยซึ่งถ้าเราเล่นใหม่ๆครับตอนแรกเราจะมาโ แล้วก็หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับในส่วนนี้ก็จะมาที่ส่วนของการแต่งตัวอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆนครับชอบแต่งตัวแบบไหนก็ลองลองมาเล่นดูครับมันปรับแต่งได้แล้วก็เราสามารถมาเปลี่ยนเพศหรือว่าสามารถเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้นะครับตอนหลังอนะไม่เป็นไรนะข็เพื่อนๆก็ลองปรับแต่งไปดูก่อนหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื OS, ่อยๆครับเขาก็จะสอนนู S, ่นสอนนี่ไปพอเล่นไปสักพักครับทางตัวเกมก็จะแจกเจ็ดแพดมาแล้วหลังจากที่เราได้เจ็ดแพดครับให้เพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ เราเล่นใหม่ๆเนาะเรายังไม่มีลูกแก้วส้มมาเปิดให้ใช้มีดอาครับเล่นประมาณนี้นะครับคือมีดอาคือมีดเล่มนี้ครับที่เขาแจกมาช่วงแรกก็ใช้มีดอันนี้ไปก่อนครับเพราะว่ามีดอันเนี้ยเวลาเราพุ่งจากที่สูงตรงเนี้ยเราจะไม่ลดเกรดก็คือเกรดตรงเนี้ยครับเกรดพล,ลังกายเราจะไม่ลด ก็ลองไปฝึกใช้ดูนะครับช่วงแรกแเราก็จะใช้มีดเล่มนี้ไปก่อนแล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆครับเราก็าจะได้มาในส่วนของถุงมือละตัวเกมก็จะแจกถุงมือให้เรานะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนสําคัญหลังจากที่เพื่อนๆนะครับเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้เราจะมาอยู่ที่หน้าปากทางเข้าอานี้จะเป็นทางเข้าเมืองไฮคอรอสแล้วทีนี้ที่ไฮคอร์สมีอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ไปด้วยเข้าไปในการเล่นเนื้อเรื่องอะ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะมางงตรงนี้นะ ในเรื่องของแอตเทเลียครับเขาจะถูกสรุปครับให้ตรงกระดานตรงนี้เลยทีนี้ทําไมตัวเกมถึงสรุปในเรื่องตรงนี้เพราะว่าเอาจริงครับในเรื่องของแอตเทเลียน้องเชอรี่ครับนางเอกของพเราอะกลายร่างเป็นเดเมซิดได้ยังไงก็คือเขาจะมาสรุปให้เราดูตรงนี้เลยแล้วก็เนเรื่องจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะแต่ว่าเวลาที่เพื่อนๆเล่นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆเราค่อยย้อนมาเล่นก็นได้นะต้องบอกว่าไฟนอนไฟก็ค่อนข้างมันอยู่นะแต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายเนื้อเรื่องครับกับจริงจังจะลองเล่นดูก็ได้นะแต่เนื้อเรื่อง โดนสปอยตั้งแต่กระดานตรงนี้แล้วครับมันไม่มีอะไรเนาะในเรื่องอันนี้ผมสปอยเลยนะเนื้อเรื่องก็คือจะเป็นอันนี้เพื่อนๆปิดหูไปได้แต่ก็ได้นะสักทีวิแต่ถ้าไม่สปอยตรงนี้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะน้องเชอรีครับกลายเป็นน้องเลมิสิตได้งพที่ซีครับที่เป็นพี่ชายของเชอรีหายไปไหนแค่นี้เลยก็คือเนื้อเรื่องก็จะเป็นแค่นี้ครับแล้วก็เราจะมาเริ่มในส่วนของเนื้อเรื่องวีล่าเนื้อเรื่องก็จะต่อไปที่การตามหาเทคแล้วอันนี้ผมผมอธิบายสั้นๆครับเพื่อนๆจะอะไรเข้าใจด้วยเนาะเวลาเราเล่นเนื้อเรืืื่่่่ออออองไปปเเเเเเรรยๆาจจทีิิดดดดดแมบพก M ูุ้ แผนที่ครับแต่ละเมืองมันก็จะคล้ายๆกันนี่แหละกดเปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้แผนที่มันใหญ่มากถ้าเราวิ่งเนื้อเรื่องแบบตามเส้นสีฟ้าที่ขอแนะนำนี่บอกเลยว่าเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราเล่นไปเราเจอจุดเปิดแผนที่ตรงไหนครับก็เปิดไว้แบบนี้เราก็เปิดทิ้งไว้เลยมีละเลียพอเข้ามาแล้วตอนนี้ครับก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆต้นคลิปว่าตอนนี้มันไม่ได้สกิปเลเวลเนาะตอนนี้ผมเล่นรอบเนี้ยตอนนี้จะตันอยู่ที่เลเวล19ทีนี้ในกรณีที่ เราตันอยู่ที่เลเวล19เงี่ยเราจะไปต่อเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วทีนี้เราต้องกลับไปฟาร์มซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะกลับไปฟาร์มนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนสังเกตครับดูอาวุธตอนเนี้ยอาวุธตอนเนี้ยมันเป็นอาวุธอาสีม่วงครับเวลาที่เราไปเล่นเนื้อเรื่องเวลาเราไปเจอบอสเนื้อเรื่องครับตอนที่เราตีไม่เข้าครับมันจะเสียเวลามากเลยเวลาเราไปเจอบอสเนื้อเรื่องครับก็ส่วนนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจที่เมืองเอสเพเรียครับค่อยกลับมาที่มิเลเลีย ทีนี้หลังจากที่เรากลับมาที่แอเพลนตแล้วใช่ไหมครับจะสังเกตว่าตอนนี้ครับระบบโลมิงเปิดแล้วนะก็คือในส่วนของระบบโลมิงครับพอเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรืเ่อยๆครับในส่วนนี้ก็จะเปิดออกมาเปิดช่องให้เราเอาตัวละครที่เราเปิดกาชาจากลูกแก้วส้มลูกแก้วม่วงได้ครับก็คือจะเอาในส่วนนั้นอะ่ะให้ตัวละครนอะ่ะไปสำรวจแทนเราเพราะฉะนั้นในการเล่นในแพลปัจจุบันปี2025ครับเราไม่จําเป็นต้องสำรวจ100%นตะตัวละครเหล่านี้ครับก็จะไปสำรวจให้แทนเราอยู่แล้วแล้วก็เพื่อนๆมาเล่นใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นเรา อันนี้ครับเดี๋ยวเรามีเวลาว่างเดี๋ยวเราค่อยสำรวจแล้วก็จริงๆแล้วควรจะกลับมาสำรวจได้แล้วเวลาที่เพื่อนๆกดแชทโลกครับมันจะมีคําว่ารวมพลัง แล้วก็โลกอยู่ให้เพื่อนๆนะครับเปลี่ยนมาเป็นคําว่าโลกก่อนนะแล้วก็เพื่อนๆก็ไปกดสร้างตี้ในกรณีที่เราขอความช่วยเหลือนะครับเราก็กดอนุมัติไว้อันนี้ถ้าเพื่อนๆพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะแต่พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ครับน่าจะมีคนไทยครับเขาเขาช่วยอยู่แต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีอ่ะตรงนี้มันต้องใช้เจ็ตบอร์ดนะในการสำรวจของแอตแลียครับในการข้ามเกาะไม่งั้นเราจะติดต่ออยู่ที่ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ตรงแชทโลกนี้ก็ได้แล้วก็ขอความช่วยเหลือแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะพิมพ์ต้องเล่นเนื้ เพื่อนครับเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีแจกเจ็ตบอร์ดครับแล้วก็เพืเ่อนๆได้เจ็ตบอร์ดแล้วอะแล้วเราค่อยสำรวจก็ได้แต่วิธีที่ง่ายกว่าก็คือให้ใครก็ได้ครับสมมติว่าเราประกาศเช็ดโลกก็ได้บอกให้เขาว่าไปส่งที่เกาะสีตัดซึ่งในส่วนนี้ผมใช้ดีหลักไปส่งที่เกาะซีตัดนะหลังจากที่มาส่งที่เกาะสีตัดแล้วครับตอนนี้วิธีเปิดแมปอันนี้เผื่อเพื่อนๆกดสกิปข้ามนะครับก็ใช้มีดอาไปผมนี้ก็ได้ครับพุ่งไป หอคอยออมเนียมครับเราเข้าไปแล้วก็คุยกับหุนยนต์ตัวเล็กตรงนี้ครับตรงนี้เราก็จะสามารถเปิดแผนที่ได้แล้วทีนี้สํารวจยังไงใช่ไหมครับในแผนนี้เดี๋ยวคลิปสํารวจครับช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปที่ผมทําไว้นะผมทําไว้สํารวจหมดละช่วงในท้ายครับเดี๋ยวผมจะบอกแต่ว่าช่วงที่เราเล่นตอนนี้เพ,เพื่อนๆนะครับเล็งไปที่การพังบ้านอันนี้เราเล่นแบบเร่งครับก็คือไม่ได้สํารวจ100%ให้เรากดไปที่บ้านที่เราจะไปแล้วก็กุ่งไปได้เลยครับ ็คือเราจะเน้นพังบ้านนะครับเวลาจะเพิ่มเลเวลให้เร็วครับใช้เปิดกล่องอันนี้ตอนนี้เลเวล16นะครับมันจะมีมุมล่างครับเป็นสีสีเขียวตรงนี้อยู่เราตอนนี้เปิดเป็นพอตเสบียงไคโลโรมาละซึ่องอันนี้ก็เพื่อนๆอ,อย่าเอาเพชรมาซื้อนะเราก็กด ซับเป็นปกติครับซึ่งตรงนี้ก็จะสุ่มนะครับบางทีก็ได้ลูกแก้วส้มบางทีก็ได้เป็นเมทิกสีส้มอย่าเอาเพชรมาซื้อตรงนี้นะครับอันนี้แล้วก็ในกรณีที่เราไปพังบ้านครับมันจะมีมอนนะครับน,นี้ผมไม่ได้เปิดหลายชื่อไว้นะมันจะเป็นสีส้มครับมันจะได้ความสําเร็จตรงนี้มาครับตรงความสําเร็จตรงนี้ เราเข้าไปที่เทอร์มินอลครับความสำเร็จอ่ะตรงนี้จะได้เพชรได้อะไรเยอะเลยเวลาไปพังบ้านก็พยายามไล่ตีพวกมอนในแมปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเปิดกล่องไปแล้วเจอความฝันของแค้ผู้เล่นเก่าแบบผมอ่ะมันจะเปิดได้แค่3ครั้งต่อสัปดาห์นะครับใน1นสัปดาห์จะเปิดได้แค่3ครั้งในกรณีที่เพื่อนๆครับเล่นมาเจอลูกแก้วแคร์เนี่ยความฝันของแคร์ครับเพื่อนๆเข้าไปเล่นเลยนะอย่างไรดีนี้ผมลองเล่น4 5หครั้งแล้วนะครับยังเปิดน่าจะ7ครั้งนะครับสาหรับผู้เล่นใหม่น่าจะเข้าไปได้7ครั้ง หมดว่ามันเนี่ยครับเพื่อนๆจะเลิกเล่นแล้วมาดูที่ส่วนของพลาังงานอันนี้พยายามใช้ให้หมดเลยนะครับในกรณีที่เราหาตี้ได้ก็คือให้เพื่อนๆนะครับกดสร้างตี้แล้วก็ลองพิมพ์แชทโลกก็ได้ก็คือเราพิมพ์ไปที่แชทโลกครับให้คนมาช่วยเราเรากดสร้างตี้เราเปิดสร้างอะไรตรงนี้ครับแล้วก็อนุมัติแล้วก็ไปเคลียร์หนึ่งรอบครับเดี๋ยวตอนหลังเราได้ชุดแน่นอนอยู่แล้วให้เพื่อนๆนะครับเลือกมาที่ถุงมือเลยเล่นวันละรอบนะครับในส่วนเนี้ย แต่ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเกรงใจไม่อยากแะพิมพ์แชทโลกเลยเพื่อนๆก็มาในส่วนตรงนี้ก็ได้ครับกดทดสอบพวงมิติถ้าอย่างอันเนี้ยผมเล่นไปสักพักแล้วตัวละครมันเริ่มแข็งแล้วก็กดเคลียร์เลยอย่าให้พลังงานหมดไปเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้ช่วงที่เรายังไม่เลเวล85ครับถ้าเพื่อนๆอยากเล่นสายหุ่นให้เพื่อนๆมารับที่เมืองไคลโลในกรณีที่เพื่อนๆอยากได้ลูกแก้วแดงก่อนนะครับก็ให้เพื่อนๆมารับเกวสตรงนี้ทองจริงรับที่แอดพีเียแบบผมนี้ก็ได้ครับช่วงแรกอ่ะรับเนี่ยมันง่ายแต่กุญแจเราเก็บไไว้ใชปปเิดทีี่มา ก็เพื่อนๆก็ก่อนจะหมดวันเพื่อนๆก็เล่นแค่นี้ครับทีนี้มาในส่วนของปฏิบัติการร่วมใช่ไหมครับจะสังเกตว่าตอนนี้มีคนมาช่วยละคือไม่ต้องกลัวครับคนต่างชาติหรือว่าคนไทยอ่ะเขาอย่างอันนี้คุณเจ๊เอกเขาก็มาช่วยเนาะเขาเห็นเขาเห็นชื่อผมครับผู้ผู้เล่นใหม่ปี2025คุณเจ๊เอกเขาก็มาช่วยเขาจะได้ช่วยประมาณช่วงแรกๆเนี่ยครับเดี๋ยวพอเราไลอาวุธดีๆมาตีชุดไปอ่ะประมาณสักสี่วันเราก็สามารถเล่นคนเดียวได้แล้วนะถ้าอย่างเล่นช่วงแรกครับเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวผมเล่นให้ทูนะ ก็คือเข้าไปในป,ปฏิบัติการร่วมครับเราไม่จำเป็นต้องตีนะช่วงแรกครับถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะอย่างอันนี้ผมยังไม่ได้ชุดแจกนะตอนที่ผมทําคลิปอะยังไม่ได้ชุดแจกเราก็วิ่งตามเขาไปครับไม่ต้องตีพยายามวิ่งตามเขาไปอย่างเดียวก็พอเพราะว่าเขาตีแรงอยู่แล้วเราก็กดรับของแล้วก็หลังจากที่จบแล้วเราก็กดขอบคุณครับ TY t h a ท k ง o u หรือว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเขาค,ครับก็คืออันนี้มันเป็นสังคมที่ผมที่ค่อนข้างโอเคนะครับในเกมทาวเวอร์ก็เป็นตัวเสียเพราะว่าผู้เล่นเก่าอ่ะพยายาม เาพยายามที่จะช่วยผู้เล่นใหม่มากนะครับจริงๆมันจะมีระบบลูกศิษย์ด้วยนะครับแล้วก็ระบบกิวด้วยถ้าเจอเพื่อนที่มาเป็นอาจารย์ให้เราได้มันก็โอเคแหละแต่ผมเป็นสายโซโล่เหมก็จะสอนแบบโซโล่แบบนี้ละครับมันมันก็ดีถ้าเรามีอาจารย์นะครับมาคอยช่วยแต่ถึงไม่มีเราก็มีแชทโลกอยู่ดีครับเราก็สามารถเล่นเองได้เนาะแต่คอนเทนต์ยากๆมันก็จะเล่นยากหน่อยแต่ถ้าเราเข้าใจเกมครับเรา เราเล่นได้อยู่แล้วแหละจะมีคนช่วยมีคนช่วยเราก็ใช้เช็ดโลกได้ก็ทีนี้หลังจากที่เราขับคุณอะไรเรียบร้อยครับเราหมดวันนะ่ะคือถ้าเพื่อนเพื่อนมาเล่นในยุคนี้ครับมันมีระบบลมมิ่งอยู่พอมีระบบลมมิ่งอย่างเงี้ยมันสบายเนาะก็เราก็ปล่อยให้ตัวละครลอมมิ่งไปเราเคลียร์พลังงานหมดแล้วอะไรแล้ว,ลวอีกวันหนึ่งเราก็มีเวลาแล้วเราก็ค่อยมาเล่นต่อก็เดี๋ยวผมจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยจะมาค่อยมาอัดเสียงต่อเสียงเริ่มแพรบละ อย่างในแผนปัจจุบันที่ผมทําคลิปครับมันจะเป็นของแผนที่ล่าสุดเราก็สกิปไปอย่างอันนี้เป็นของไคลโลครับในเรื่องก็จะเป็นแค่ว่าเรามาถึงไคลโลได้ไงแล้วก็ให้เราเล่นไปเรื่อยๆจนเรารับหุ่นครับตรงนี้พอเราได้หุ่นแล้วใช่ไหมถ้าในสาย,ายที่เพื่อนๆนะครับเล่นในเรื่องจริงจังอะ่ะเราก็เล่นมาแค่ตรงนี้ครับแล้วเราก็สามารถรับกิจกรมรมแล้วก็สามารถที่จะไปสํารวจเมืองไคลโลได้แล้วนะครับซึ่งการเล่นจริงๆก็คือต้องสารวจเมืองไคลโลนะครับเพราะว่าเมืองต้นๆน,นะครับ อันนั้นเราใช้ตัวละครลุมมิ่งได้นะแต่ว่าผมจะแนะนําอย่างนี้ก่อนให้เพื่อน,นครับเล่นในเรื่องไปก่อนนะพอเราในจังหวะที่เราสคริปป์ครับอันนี้มันจะเป็นช่วงนี้จะเป็นจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะว่าเราจะเริ่มสำรวจที่ไหนครับเพราะว่าถ้าเล่นในแพทปัจจุบันนะครับจุดที่สำรวจแล้วก็คุมที่สุดครับก็จะต้องมาขับหุ่นซึ่งในส่วนของหุ่นนะครับมันจะมีให้เราได้ขับ2ออันเนาะก็ที่เมืองเครือข่ายครับก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็เวลาที่เราสกิปเนื้อเรื่องครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยนะเวลาที่เราสกิปเนื้อเรื่องไปเพื่อนๆพยายามยิ่งเป็นแผนที่ของเขต9แล้วก็อะไรพวกนี้ครับพยายามสกิปไปที่เนื้อเรื่องช่วงต้นนะมันจะมีเนื้อเรื่องอันบนกับอันล่างครับเวลาที่เพื่อนๆนะครับจะสกิปเนื้อเรื่องแผ่ Room นอะื่นพยายามสกิปไปที่อันบนนะยกตัวอ,อย่างเช่นเขต9ครับสมมติว่าเพื่อนๆสกิปไปที่เขต9แล้วถ้าเพื่อนๆข้ามไปอัน2เลย จะไม่มีน้องหลินห่วตัวละครน,นี้ครับเวลาที่เราเล่นเนื้อเรื่องอ่ะเขาจะมาสอนเราเปิดเสาแล้วเราจะเปิดเสาไม่ได้อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นจุดเปลี่ยนให้เ,เพื่อนๆเลือกว่าจะเล่นเนื้อเรื่องต่อหรือว่าจะไปขับนอญเล่นอันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเพราะว่ามันเลือกได้2ออย่างครับถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องเราก็จะสามารถเปิดระบบลมมิ่งตรงนี้ได้พอะเราเปิดในระบบลมมิ่งตรงนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่สํารวจเราก็ไม่มีตัวละครเพราะฉะนั้นแล้วก็เล่นควบคู่กันไปครับแต่ทีนี้ แนะนำให้เพื่อนเล่นอย่างนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ไปสำรวจก่อนครับให้ได้อาวุธสายโจมตีมากก็เลือกเอาครับจะไปสำรวจที่แอตแลนตกก็ได้ครับในสายเรือเนื่องนะเราหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปสำรวจที่ขับยนต์สารวจก็ได้หรือไม่ก็เล่นสำรวจไปจนจนได้ตัวละครสายดีเพสอะครับจะได้เวลาไปไปวิ่งเนื้อเรื่องอะจะได้วิ่งทีเดียวเลยอันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่จริงแล้วตอนแรกตั้งใจใช้จบภายใน E ีีเดียวเลยแต่ว่าพอเราเล่นไปด้วยเราก็ สำรวจไปด้วยครับมันก็เลยทำให้ทาให้คลิปมันออกช้าเนาะก็ตอนนี้อยู่ที่เลเวล49นะครับซึ่งเนื้อหาในคลิปโดนาครับก็จะเป็นการสรุปแล้วก็พาไปพาไปแนะนำในการสำรวจครับแต่ละแผนที่แล้วก็วิธีอัปเกรดอาวุธแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีผมขอติดไว้ใน EP 2นะครับก็จะเป็นพารสรุปอันนี้ครับให้เพื่อนๆมาดูที่คลิปนี้ครับการจัดทีม อันเนี้ยอันเนี้ยครับผมทำไว้ค่อนข้างละเอียดนะแล้วก็เปิดตัวละครทุกทีให้เพื่อนๆนดูด้วยครับให้เพื่อนๆมาดูคลิปนี้นะเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยครับยังไม่ได้พูดไปนะเราก็ในการดูคลิปสำรวจอันเนี้ยครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตรงนี้นะคำอธิบายอะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้วิธีสำรวจของแผนที่ไหนอะก็ให้เพื่อนๆนะครับมาดูตรงนี้นะถ้าในกรณีที่เพื่อนเพื่อนนะครับจะสำรวจเอง เอาจริงคลิปนี้ยผมอยากจะตัดออกนะสวัสดีวันจันทร์นะแต่วันตัดไม่ได้เพราะถ้าตัดนะครับตรงเวลาที่ผมลงไว้เนี่ยมันมันจะหายหมดเลยถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีสำรวจอะครับอันนี้จะถึงเขตโดเมนนแล้วก็เดี๋ยวพาร์ทอีพีสครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนําในการสำรวจของปี2025ครับในในพาร์ทอีพีสที่สรุปนะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับทีุ่ตส่ารอก็ตอนแรกตั้งใจจะทําให้เป็นคลิปเดียวเลยแต่ว่าตัดไม่ทันจริง